เจเกือบทำเพื่อนติดคอต้องพามันมาเลี้ยงเห็ดที่แพงที่สุดในโลก
เลย
คือเรื่องมันเริ่มจากคลิปนี้เลยเว้ย
นิวมาลองกินไหมเพื่อน เฮ้ย
นั่นแหละทุกคนเพื่อเป็นการไถ่โทษที่เจเกือบทำมันติดคอจากเห็ดเข็มทอง วันนี้เราจะพามากินเห็ดที่ขึ้นชื่อว่าแพงที่สุดในโลก ที่นี่เลยเว้ยน่ะไอ้นิวถึงกับทำหน้างง คืองี้เจไปรู้มาว่าช่วงปลายปีจะเป็นช่วงที่เห็ดทรัฟเฟิลอร่อยที่สุดเลยนะ ซึ่งมันก็พอดีเลยเว้ย ตอนนี้ที่เชสเตอร์เขาออกสามเมนูใหม่กับเห็ดทรัฟเฟิลโฟร์ชีสที่มาช่วงปลายปีนี้พอดี เจก็เลยสั่งมาทุกเมนูให้นิวลองเลย เดี๋ยวเจชิมให้ก่อนละกัน เริ่มจากอันนี้เลยทุกคนน่ากินมาก ไก่กรอบซอสทรัฟเฟิลกัดไปปุ๊บกลิ่นหอมของเห็ดทรัฟเฟิลนี่มันอบอวลไปทั่วทั้งปากเลยอะไก่เนื้อล้วนกรอบนอกนุ่มในคือฉ่ำมาก แล้วเขาเสิร์ฟมาคู่กับเฟรนช์ฟรายร้อนๆปาดกินกับซอสทรัฟเฟิลโฟร์ชีสบอกเลยว่าเพลินจัดตัวซอสเขามาแบบเข้มข้นหอมทั้งเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ชีสเลยอะส่วนสปาเกตตี้ทรัฟเฟิลไข่กุ้งเขาจะมาพร้อมกับไก่กรอบหั่นชิ้นพอดีคำพอเข้าปากไปแล้วทั้งกรุบทั้งกรอบ feel หรูติด glam มากเจว่านัวทุกอย่างเข้ากันแบบลงล็อกอันนี้ที่สั่งท็อปปิ้งไข่กุ้งมาโปะเพิ่มนะส่วนตัวคือชอบไข่กุ้งจริงโดยรวมจานนี้เข้มข้นนัวชีสสุดสุดท้ายเบอร์เกอร์กุ้งซอสทรัฟเฟิลเป็นการกินเบอร์เกอร์ที่ฟินมากเนื้อกุ้งเด้งๆพร้อมกับเบอร์เกอร์นุ่มๆที่เด็ดมันอยู่ที่การจุ่มซอสทรัฟเฟิลโฟร์ชีสสุดพรีเมียมโคตรจะฉ่ำเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไอ้นิวจะชอบไหม
ชอบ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 
เฮ้ยดูจากทรงแล้วไอ้นิวถูกใจว่ะทุกคนอ๋อแล้วใครอยากลองสามเมนูใหม่ทรัฟเฟิลโฟร์ชีสรีบตามมาลองด่วนๆตั้งแต่วันนี้เลยนะทุกคนจะบอกเลยฤดูนี้ต้องทรัฟเฟิลโฟร์ชีสที่เชสเตอร์เท่านั้นใครมาลองแล้วคอมเมนต์บอกด้วย